Apple ได้เปิดตัว iOS 18แล้วนะครับและตอนนี้สำหรับนักพัฒนาหรือ developer นั้นสามารถที่จะทดลองทดสอบใช้งาน iOS 18 developer beta เป็นตัวทดสอบสำหรับนักพัฒนาเท่านั้นสำหรับผู้ใช้ทั่วไปตัว public beta ก็เดือนหน้านะครับและสำหรับผู้ใช้ทั่วไปจริงๆเลยที่จะใช้ตัวที่สมบูรณ์แล้วรอประมาณปลายปีนี้2024นะครับตุลาเนี่ยครับประมาณนะกันยาตุลา แต่สำหรับสายที่อยากทดลองต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้มีข่าวออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าแอปสถาบันการเงินบางแห่งไม่รองรับ iOS 18ตัว Developer beta ในปัจจุบันนะครับดังนั้นใครที่จะอัปเดตหยุดไว้ก่อนแต่ถ้าใครที่ยอมรับความเสี่ยงได้ตามมากันเลยนะครับสำหรับผมผมก็เอาเครื่องสำรองของผมมาทดสอบกันดูเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดน,นะครับหรือผู้พิการทางสายตานั่นเองที่ใช้งาน Watch over กันอยู่ ผมวันนี้มาเป็นน้ำจิ้มเล็กๆกันก่อนที่ผมลองเพิ่องอัปเดตมาได้ไน,นกว่า,วานะครับเสียงค่าเริ่มต้นเนี่ยครับตัวแรกเลยก็คือตัวหมุนเนี่ยการดำเนินการเปิดใช้งานตัวหมุนนะครับมีการเปลี่ยนชืน่อปกติเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังกันก่อนผมจะหมุนตัวหมุนนะครับเสียงค่าเริ่มต้นเสียงค่าเริ่มต้นหมุนอีกอธิบายภาพเปิดอธิบายภาพอันนี้คือที่ผมมีนะเริ่มต้นนี่ผมหมุนทวนเข็มตัวบรรจุเสียงเปิดอ้าวเมื่อกี้เสียงค่าเริ่มต้นอันนี้มีเสียงเปิดอีกการหลบเสียงเดียวดักง ยังมีการยังไม่ได้แปลเป็นไทยเพราะว่ายังเป็นตัวทดสอบกันอยู่ระดับเสียง100%่อความเร็วการอ่านออกเสียง55%าสิาตัวอักษรลายมือเขียนการดำเนินการเปน<ช>วนกลับมาที่เดิมแล้วคือเมนูตัวหมุนในตัว developer beta ของ ios 18 beta 1น,นี้เมนูภาษาเขาเปลี่ยนเป็นคำว่าเสียงค่าเริ่มต้นเสียงค่าเริ่มต้นนะครับเนี่ยถ้าผมหนึ่งนิ้วปัดลงคานายาเสียงหลักกัญยาเสียงหลักเนี่ยหนึ่งนิ้วปรัดลงหมดการแก้ไข เดี๋ยวนะครับเสียงข้าเริ่มต้นเนี่ย Samantha เนี่ย Activate default นะครับเสียงการดำเนินการเนี่ยเสียงข้านายาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นกันยาแล้วการแยกไขเปิดใช้งานข้าเริ่มต้นเสียงข้าเริ่มต้นเสียงก็เป็นค่าเริ่มต้นเอาอย่างเงี้ยคือผมว่าเดี๋ยวเขาคงต้องมีการปรับจูนกันเล็กน้อยนะครับแต่อย่างแรกที่เจอเลยคือการเปลี่ยนชื่อตัวหมุนบางตัวแล้วละกันนะครับ แล้วก็เอาที่ผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วกันผมจะพามาที่การตั้งค่าซึ่งอันนี้ก็ใช้งานได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแหละเปลี่ยนเลยแน่นอนกระเป๋าสตางค์เอลัยูเรบการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการก็คือการตั้งค่าของ iOS 18นะครับสำหรับทุกคนเลยกดหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งสำหรับเพื่อเพื่อที่ใช้งาน Watch Over ตตมางมันเข้ามาครับเข้ามาปุ๊บการตั้งค่าคือปกติถ้าเราปัดมาเราก็จะคจอช่องค้นหา ต้นทางคำบอกปุ่มมอเดอร์ข้ามสิทธิช้าครอบครัวปุ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลตั้งค่าไอโฟนโหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์เปิดโหมดเครื่องบินสองครั้ง,ง G, ไ i ไฟบิตขีดล่างรุมขีดล่าง 5G าจปุ่มอ่า Wi-Fi บลูทูธปิดปุ่มก็คือเหมือนเหมือนเดิมแต่าการจัดเรียงเขาจะรู้สึกว่าอาจจะย,ยงังอาจจะย,ยงังตอนนี้เป็นตัวทดสอบนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่เซลลูล่าโหมดเครื่องบินฮอตสปอร์ตส่วนบุคคลอันนี้เราก็คุ้นเคยมันเรียงโหมดเครื่องบิน Wi-Fi บลูทูธเซลลูล่าฮอตสปอร์ตอ่าอันนี้ก็เรีีีีียยยงงตตตตตตตาาามมมมปปกิแแบบเเเออออรรรุุู่่่่่่่่นน้ทัวไ การช่วยกันเข้าถึงกลุ่มก็ก็ไม่แตกต่างเนาะกล้องกลุ่มอ้าวการช่วยกันก็ถึงแล้วเป็นกล้องเลยอย่างเงี้ยค้นหากลุ่มค้นหาจอภาพและความสว่างกลุ่มอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นมีค้นหาแทรกเข้ามาภาพคือหลังกลุ่มนยครับศูนย์ควบคุมกลุ่มแต่แต่เราก็ต้องบอกว่านี่ยังเป็นแค่ตัวทดสอบสําหรับนักพัฒนาเท่านั้นนะครับ ตัวจริงอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะแต่ว่านี่ก็เป็นแนวทางว่า iOS 18จะมาจะเป็นแบบนี้สําหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนาะจะแปลงไปแต่ที่สําคัญครับถ้าเราปัดขวาไปเรื่อยๆปกติเมื่อสุดการตั้งค่าหลักๆของ iOS 17นะครับ16 15เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งอยู่ในเครื่องไล่ตัวอักษรก็ไก่ถึงฮอนทงคูก A ถึง Z ใช่ไหมครับหน้าจอโฮมแลกรางดับสีปุ่มการแจ้งเตือนปุ่มเ่อยงและการสั่นโฟกัสปุ่มเวลาหน้าจอค o u c h ดีและ ซัสฉุกเฉินความเป็นส่วนตัวและแอปสโตร์ปุ่มกระเป๋าสตางค์ปุ่มเกมเซนเตอร์ปุ่มแอปปุ่มหมดแล้วครับตัวเนี้ยคือตัวสุดท้ายก็คือคําว่าแอปนะครับแอปปุ่มเนี่ยครับแอปปุ่มคือเขารวมรวมการตั้งค่าแอปให้อยู่ในโฟให้อยู่ในเนี่ยครับเมนูแอปเนี่ยครับต่อจากเนี้ยเกมเซนเตอร์ปุ่มต่อจากเกมเซนเตอร์ก็จะเป็นแอปปุ่มแอปนะครับพอเรากดเข้าไปที่แอปปุ๊บเขาถึงจะขยายเข้าไปครับ เจอแอปพลิเคชันทุกตัวให้เราตั้งค่าได้นะครับหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งเข้าไปปุ๊บเลือกอยู่แอปอ่าพอเลือกอยู่แปอปใดเลือกยู่หัวข้ออ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ด้านบนสุดก่อนนะการตั้งค่าปุ่มย้อนกลับอ่าแอป pp. หัวข้อเราก็จะเข้ามาที่การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับแอปหัวข้อปัดความมค้นหาช่องค้นหานต้นตางคำบอกจารดชนีมวนสามารถปรับได้ใช้หนีบมันขึ้นเพื่อลปรับค่าสิ่งที่ผมชอบของ iOS 18ที่เข้ามาในการตั้งค่าและแอปคือ มีดัดชนีหมวดครับแต่ผมเออแต่ดัดชนีหมวดตรงนี้เราใช้ได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนําว่าให้หนึ่งนิ้วปัดขวามา,อ,บบบาอ่านี่ครับตัวใหญ่เอสหัวข้อซาฟารีปุ่มเนี่ยอ่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหน้าที่ห้าจากเจ็ดหน้าที่สี่จากเจ็ดหน้าที่สามจากหน้าที่สองจากเจ็ดหน้าที่หนึ่งจากเจ็ดเอามาหน้าที่นหนึ่งก่อนนะครับสามนิ้วปัดลงมาค้นหาช่องค้นหาขอไข่หัวข้อดัชนีหมวดสามารถดัดได้ดัชนีหมวดโทรศัพท์ปุ่มก็จะเรียงกอไก่ขอไข่มาเรื่อยๆนะครับผมอ่าดี๋ยวครับหน้าที่หนึ เป็นมีดัดชนีหมวดเหมือนเวลาที่เราใช้ในแอปพลิเคชันโทรศัพท์เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน watch over นะครับเราก็จะหมุนโรเตอร์ไปที่คำว่าเริ่มต้นอธิบายภาพเปิดเริ่มต้นนะแล้วก็ผมอยากจะไปหาแอปพลิเคชันที่เป็นตัว f นะครับ facebook นะครับผมก็หนึ่งนิ้วปัดลงหนอน,นหอนูหัวข้อใไหัวข้อตลาหัวข้อพอดีมันเลยขอไข่ขอควายมาก็ไก่ขอไข่ขอควายมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งปัดขวาปัดขวาผ่าน ตัวอักษรชื่อแอป,ปที่มันเป็นกอไก่ถึงหอนกคู่อย่างเงี้ยพอพันตอพันหม้วข้อหนึ่งนิ้วปัดลงหนึ่งนิ้วปัดลงมาเรื่อยๆรอเรือหวัวขอ้อว่าแหวนสอเสือหวัวข้ออย่างแอป,ปพ,พลิเคชันที่ขึ้นด้วยสอเสือคืออะไรบ้างเดี๋ยวผมลองหนึ่งนิ้วปัดขวานะครับผมหนึ่งนิ้วปัดลงมาจนเจอสอเสือหัวข้อแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวาแอป,ปผมผม,ผมมีอะไรบ้างที่เป็นสอเสือเนี่ยสภาพอากาศอ๋อสภาพอากาศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับปัดขวาอีกสุขภาพเนี่ยสุขภาพด้วยเนี่ยเราก็ ถ้าเรารู้ว่าแอปพลิเคชันตัวไหนเราขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรเราก็ใช้ตัวหมุนโรเตอร์เนี่ยมาที่เริ่มต้นแล้วหนึ่งนิ้วปัดลงหัวหัวข้อตัวทีมใหญ่เอหัวข้อตัวทีมใหญ่บีหัวข้อตัวทีมใหญ่ซีหัวข้อจะหาตัวเอฟตัวทีมใหญ่เอฟหัวข้อเจอแล้วแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวาได้เลยเมื่อเราเจอหัวข้อในดัชนีหมวดนั้นเฟซบุ o กเนี่ยเฟซบุ๊กผมอยากจะเข้าไปตั้งค่า a c e b o o k ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งได้เลยนะครับผมเออมันก็น่าน่าสนใจหลายๆอย่าง อ่ะนี่คือหนึ่งเรื่องราวนะครับย่อยๆวันนี้ต้องมาบอกว่าก็อินเทรนกันนิดนึงมาให้เรียนรู้ว่าคนตาบอดเราก็ไม่ได้ตกขบวนนะก็มีอะไรที่เราก็ยังเข้าถึงและใช้งานได้กันอยู่อันนี้ก็คือฟีเจอร์ตรงนี้เป็นฟีเจอร์สำหรับคนทั่วไปแต่ VoiceOver อันแรกเนี่ยเ เขาเปลี่ยนชื่อเมนูนะแต่ว่ามันจะมีอะไรลึกๆใน Voice Over อีกนะครับที่มีการตั้งค่าอ q u a l izer อร์ของ Voice o อ e r ด้งงงมากเลยเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ย่อยๆกันเข้าไปนะครับแต่วันนี้เขาอาจจะมาแบบน้อยๆเราอยู่ทีการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการตัวไสองครั้งเพื่อเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะจัดการได้แบบตามใจชอบเลยแต่ผมเองก็ยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดลงลึกเพราะว่าเพิ่งอัปเดตได้วันหนึ่งแต่ว่าเราเข้าไปรับเข้าไปตามในกำลังบันทึกหน้าจออยู่9นาฬิกา40กำลังบันทึกหน้าจออยู่ ผมขออนุญาตอยู่ที่แถบสถานะแล้ว3นิ้วปัดขึ้นไปที่การเชื่อมต่อเนี่ยคอนโทรนใช้บริการอยู่หน้าที่ศูนจากศีสามารถปรับได้ใช้บริการเปิดเครื่อนหมายเพิ่มกลุ่มคือในคอนโทรลเซ็นเตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะลากจัดวางแล้วก็เพิ่มแล้วก็ทําอะไรเป็นหน้า1หน้า2หน้า3เนี่ยปกติถ้าผมอยู่ที่เมนูบนคอนโทรลเลือกอยู่การบันทึกหน้าจอการบันทึกหน้าจอกลุ่มแต่สองครั้งทางไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติมผม สามารถที่จะอิด t ิตากย้ายหรือเนี่ยปกติเมื่อก่อนเราหนึ่งนี้ปัดขึ้นอิดดิตราเนี่ยเมื่อก่อนมีไหมผมจําไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าคือเมื่อก่อนที่จะไปจัดการมันก็ต้องไปเลื่อนอยู่ในการตั้งค่าเราไปที่คอนโทรลเซเตอร์ศูนย์ควบคุมแต่ตรงนี้เราจัดการตรงนี้ได้เลยอิด o ิตร o l เปิดตัวควบคุมนะหรือเปิดตัวควบคุมอันนี้ปกติเราก็จะมีเปิดการใช้งานกับเปิดตัวควบคุมใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราจะมี <Control. S 1> อิดดแก้ไขเนี่ยคอนโทรลขึ้นมาซึ่งตอนนี้เขายังอาจ,จะเป็น ตอนเริ่มต้นนะครับกับภาษาไทยเนี่ยก็ยังอาจจะแปลได้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์บ้างแต่ว่าผมว่า,ามันคงจะเป็นอนาคตให้เราสามารถเล่นอะไรได้กับคอนโทรลซ e นเตอร์แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า,าคนตาบอดเราจะเข้าไม่ถึงผมสำรวจเบื้องต้นแล้วก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะใครเล่นแล้วเจออะไรที่น่าสนใจก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ เออผมยังยัง,ย,งยังไม่ได้ไปลองตั้งเลยเขาบอกตั้งได้นะครับในส่วนของหน้าล็อกสกรีนเปลี่ยนจากกล้องเป็นอย่างอื่นยังไม่ไมแน่ใจว่าไปตั้งตรงไหนนะก็มาเล่นและเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆทีละนิดทีละหน่อยก็ถือว่ามีอะไรที่คใครที่มีเครื่องตั้งแต่ iPhone 10s 10s max 1 0 r iPhone 11 12 13 14 15 series iPhone SE 2 SE 3ก็สามารถอัปเดตเป็น iOS 18ได้แต่ว่าต้องคนที่ใช้เครื่องสมองนะครับใคร,ใ,ครใช้เครื่องหลกักแล้วมีแอปพลิเคชันทางการเงินตอนนี้หยุดไว้ก่อนแล้วก็ต้องยอมรับว่า,เ,าเรื่องแบตเตอรี่ยังยังไม่หยืนยันเนาะตัวเบตากินไหมแต่ว่าความร้อนหรืออุ่นไหมผมก็ตัวนี้ไม่ค่อยร้อนหรืออุ่นนะแต่ SE 2ผมใช้ผมรู้สึกว่ามันมีอาการบางครั้ง voice over มีอาการเงียบก็ สั่งปิดไวเวอร์แล้วก็สั่งเปิดไวโวเวอร์ด้วยสิริหรือกดปุ่มโฮมสาครั้งก็กลับมาพูดเหมือนเดิมคือสําหรับเครื่องผมยังยังมีอาการบั๊กอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวตัวแรกทีเ่เขาให้ Apple ให้ทางนักพัฒนามาทดสอบแต่สําหรับผู้ใช้โดยทั่วทวไปเนี่ยรอ1เดือนนี้ก่อนก็ได้รอให้ Public Beta ตัวทดสอบสําหรับผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยได้มาให้ทดสอบกันนะครับก็เอาเป็นว่า นี่เริ่มต้นน้ำจิ้มเล็กๆ,ๆน้อยๆแล้วผมก็จะมาอัปเดตว่าผมเจอไฟหน้าอรบ้างในระหว่างที่เรียนรู้การใช้งานการตั้งค่ารายการใหม่ในส่วนช่วงนี้เนาะอย่างเช่นตอนนี้หมดการแก้ไขเปิดใช้งานครับหมดการแก้ไขหมดการแก้ไขก็ในในหน้าจอหลักก็จะมีหมดการแก้ไขกับตรงนี้เหมือนอย่างคล้ายเดิมเดี๋ยวไปลองเล่นเรื่อยๆก่อนละกันครับเพราะนี่มาแบบรวดเร็วเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออการอัปเดตมันมีทั้งข้อที่น่าสนใจน่าเล่นนะแล้วก็ข้อที่ เป็นข้อกังวลเล็กๆน้อยๆก็คือใครที่ใช้แอปธนาคารหยุดก่อนนะวันนี้บริการหมอคอมนำข้อมูลมาฝากเบื้องต้นก่อนแล้วเจออะไรที่น่าสนใจก็มาติดตามกันหรือใครมีเขาเรียกว่าทิปเทคนิคอะไรที่น่าสนใจที่มันว้าวาก็มาบอกกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมโทรเข้ามาปรึกษากันที่บริการหมอคอมนะครับกดหมายเลข1 4 1 4หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยแล้วเมนูหลักกด9และกด1 วันจันทร์ถึงศุกร์10โมงเช้าถึงเที่ยงเดี๋ยวไปเปิดบริการกัน